ต้นใหญ่อยู่ครับ ยอดมีแต่ยอดงามๆนี่ครับ ยอดเออมีแต่อบอวบพี่น้อง ยอดงามบิลี
เสียแล้วคนเรา
ส้นเสือแล้วครับ
อ๋อเสียแล้ว
เดี๋ยวลงไปเบิ้ง ว่ามันแมนบ่ครับ ลงไปเบิ้งจากข่าวก่อน อยู่ในป่าในดงคือเก่าพี่น้อง สดชื่นครับ เก็บผักหวาน กับทีมงาน กำลังเก็บอยู่ครับพี่น้อง พอต้นน้อย ต้นหนึ่งครับ พอมียอดได้เก็บอยู่พี่น้อง สามสี่ยอดก็เอาครับสะสมกันไปเรื่อยๆ นี่ครับ นี่อีกต้นหนึ่ง สองต้น สามต้นพี่น้องแต่ว่าต้นน้อยครับ กำลังปงยอดเขาอันนี้เขาเอาไปแล้วครับ มันปงไม้ ปงไม้ปงหน่อย ปงหน่อยก็เลยได้เล่มเอาจังสี่ครับพี่น้อง อ๋อ เล็มยอดมันก่อน นี่ครับ ทางพี่ก็มีครับพี่น้อง อึ๊บ นี่มีสองสามยอดครับ กำลังปงยอดน้อยครับ เล่มใดเท่าที่เล่มครับ
ได้เลยเลยวะ
ทางพี่กับพ่อมี่พ่อได้เก็บครับ ยอดเอ้ยอวบขนาดพี่น้อง เบิ้ง ยอดผักหวาน มากับผู้บ่าวขอนแก่นคือเก่าครับทีมงาน กับอีกผู้หนึ่งพูดอยู่ทางพูนครับ หน้าต่อไป ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง อยู่ในป่าอยู่ในเขาคือเก่า ฝนตกสามสี่มือมา ใบใหม่ปง เที่ยวชอุ่ม นิดหน่อยสดชื่นครับเด็กเขาป่าเขาดง ครับพี่น้องแต่มันยังไม่ทันปงยอด พี่ต้นหนึ่งโอ้ย ใบบอกยางไงครับเขาเก็บไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ปอดใบ ผักหวาน ใบใหญ่เถอะ เขาเก็บไปเบิดก่อนครับเสียดายครับ ฝนตกสามสี่มือติดพี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่ง บ่มี ยอดบ่ได้ปงครับ เขานี่เขาลูกไม้ครับพี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อ เขามาเลาะเลาะเลาะมาตามหมู่เพิ่นบอก เลยเขามาหอดเขานี่เพิ่นว่าผักหวานหลาย กสิแม่นของเพิ่นอยู่ดอกเห็นหลายต้นละ ปงยอดแน่เขาเก็บไปก่อนแน่ก็มี พออีกแล้วครับต้นหนึ่ง นี่ครับ พอได้เล่มอยู่ดอกพี่น้อง นี่ครับยอด กล่องทายพอได้ดอกเด้อพี่น้อง มันมีหมองต่าง ยอดใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ปงพี่น้อง นี่ครับ มาต้นน้อยนี่ มียอดอยู่น้อยนึง พอดีเก็บอยู่ดอกพี่น้องนี่ครับ ยอดนิดหน่อย สะสมกันไปเรื่อยๆหาได้แกงหนึ่ง อึ๊บ โอ้ยกำลังปงยอดงามๆพี่น้อง ยอด มีแต่บักย่างคักเลย นี่ ยอดมีแต่ใหญ่ๆครับอวบๆเลยพี่น้อง
ต้นมันหล่มมียอด
ต้นมันล่ม เบิ้ง นี่เบิ้งนี่
คงไม่
ขึ้น ปืดยอดพี่น้อง ยอดมีแต่ยอดไม่ใหญ่ๆ เบิ้งยอดนี่ปาด อวบขนาด นี่ครับ ได้เครื่องถุงแล้วครับแกงนึ่งแล้วนะครับ เล็มเอาไปเรื่อยๆครับ ต้นนี้ก็มีครับต้นนี้น้อย สะสมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้เชฟกระทะปิ้วบ่มาครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นเขาบ่ไหว ตั้งแต่ผมพาขึ้นเขาไปเก็บเห็ด ปีนเขาอยู่สามสี่เขาเพิ่นว่าบ่ไหวเพิ่นบ่มานำครับ มีบ่ต้นนี้ ต้นพูนนี่ต้นใบใหญ่ๆพูน ต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆได้พี่น้องแต่ว่าใบมันบ่พง ยอดบ่พงครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ทางพี่ มียอดบ่ ลายอยู่พี่น้องผู้อยู่ข้างเทิงมีแต่ยอดใหญ่ๆงามอีหลีครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นเก็บ ผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
กันหน่อยวัน
ขึ้นเก็บเลยนะมันอยู่สูงครับพี่น้อง ต้องได้ขึ้น
โอ้โหใหญ่
โอ้ยยอด โอ้สุดยอดอีหลียอด ใส่เบิ่งยอดใหญ่บังหันดู
อ๋อให้สามยอด
อืดพี่น้อง เบิ่งครับ เก็บเลยเก็บเลย เออข้างเทิงพุ่น อาจสิบ่ชัดนะครับมันย้อนแสง เดี๋ยวเราไปพอกกไม้กันต่อครับนี่ครับพี่น้องยอด อู้ มานมานครับมื้อนี้มาน ได้เกือบสิเต็มถุงแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง
นี่เขาเก็บเบิดนะ
พี่น้องอีหยังง้อขาวจุนพูนยังสั่น เฮ็ดอีหยังคือว่า ขึ้นจังซี่ แม่นเฮ็ดบดบ่นี่ โอ้ยเฮ็ดบดแห้งพี่น้อง เบิ่ง ปาด ดอกบักใหญ่หนึ่ง สร้างบ่เห็นตะกี้ ก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ โอ้ ใหญ่อีหลี ขึ้นน้ำต่อใหม่ พูนครับทีมงาน พออีกวะ ทีมงานพอแล้วครับ ปาด ยอดบักลายหนึ่งพี่น้อง ต้นบักใหญ่หนึ่งครับ สองสามต้นอยู่หม่องเดียวครับ นี่ครับพี่น้อง อืด นี่ครับ ฮะ มีอยู่หลายแห้ง นี่ครับ นี่ครับ ดอกก็มี นี่ครับพี่น้อง พี่ครับหยอดปง เดี๋ยวให้ทีมงานมาเก็บครับ
หาเที่ยวกัน ย่างไปคนเดียวคนเดียวลืมลืมลืมอยู่ โอ้
นี่หอดดอกคุณ นี่ดอก ดอกมันแกงแซ่บคือกันดอก
คอยขึ้นมาแล้วเด้
เอ้า
ขึ้นไปทั้งหมดผู้เกินพวกเจ้าขวบไปได้คุณแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าเขาขึ้น
โอ้ยยอด
อืดยอดมิแต่ยอดอุบวก
นี่เดี๋ยวระหว่างที่สองตอนนี้จะเห็นบ่ละมาบ่
ตัวนี้ใหญ่อะ
แม่ว่าเขาพูดยังตัวหวาน
ตัวนี้ใหญ่แป้นหมดเลยล่ะ
โอ้ย ขึ้นมาเขาแปลนมาแล้ว แต่ข่อยเนี้ยแม่นบ้องข่อยป่ะนี่
พี่กับแม่มึง
แม่นบ่
นี่ดอก
เอาใส่
แม่นอยู่บ่
เออใส่ไปโหลดฉันบ่คือไปน้ำกันนั่นล่ะ
แมน
นี่ดอกมันอยากได้แต่ดอกมันนี่ละ
ก็มวย เอาขึ้นมาทางไหนวะ
ไปพูนออม กลับมาพี่
บ่ว่าเขาขึ้นมาเอิญพวกเจ้าอยู่ที่นี่
บ่ได้ยินดอก ขึ้นไปที่แรกก็เอิ้นหาก็บ่เห็น พากันหนีตัว
เออ เอาเมื่อยเดี๋ยวข้ามาก่อน เราอาจจะเมื่อยนะ แต่เราก็ได้ขึ้นตรงนี้เดี๋ยวก็ตาสั่น เมื่อย
สดๆ
โอ้เราเราว่าถ่ายรูปไปอยุเราว่า
อืม
เราสิพาข่อยมาตรงนี้ เมื่อย ผู้หัวใบมันเพื่อนว่า ว่าแม่จังได้ คนยากไปคนมือตรูดดุ๊บ ส่วนพักหวานตัวนี้ มาลอดจากกองอยู่เดียว ขึ้นไม่หอดทับคุณเหรอเด้
พูดหลายๆ
ขึ้นไม่คนน่ะ
ตั้งพูดในลายเดี๋ยวสิกลับมาไปคืน
พญายน่ะแล้วอยู่เรื่องคุณลาพญายลี่น่ะ
บ่แม่นพูดฟักพูด
เจ๊
ของของง่วง
เออมันนอนไม่ผมว่ะ เขาเนี่ยเขาเป็นน้ำ
น้ำเพชรบ่สู้เลยติ
เออเราพี่หมูก็ยางอ่อมหุ่นเนาะคือ ยังไงละผ้าหลุดหลานยางอ่อมอุ้ย
มันอยากมาแล้วแต่มันมากเลย มาฮอดมองจอดรถแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิได้ลงเมื่อแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็พ่อสำนีเนาะครับพี่น้อง ได้มาเก็บผักหวาน หยอดงามๆอบบวบไม่เห็นธรรมชาติสีเขียว ก็มีความสุขครับ สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับพี่น้อง กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ